ກາບສະບາຍດີປ້ອງປາຍໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍຈະເກັບເຄື່ອງ ແລະ ເກັບເสื้อผ้າ ຂ້ອຍຈະກັບບ້ານນອກ ບ້ານເກີດຂອງຜົມເນາະ. ບ້ານເກີດຂອງຜົມຈະເປັນ ສປປ ລາວ ເດີ. ผมจะเตรียมเครื่องเอาไว้ขึ้นเครื่องบินในการบินสุวรรณภูมิเนาะทุกคน เดี๋ยวลองไปดูพร้อมกันเลยเด้อ ตอนนี้ผมก็กำลังเก็บเสื้อผ้า เสื้อผ้ามันโคตรเยอะเลยทุกคน ใครว่างก็มาช่วยเก็บด้วยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เก็บ เก็บ เก็บยังไม่เสร็จ ผมว่าจะเอาไปขาย ใครสนใจก็มาเอาเด้อ เครื่องเลย ตอนนี้ก็ใส่ กดรหัสอยู่นั่นแหละทุกคน แล้วก็อยู่ดูไปด้วยกันนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็ยังกระเป๋าเป้อีก ก็ต้องเก็บใส่ในกระเป๋าเป้ เสื้อเก่าผมจะเก็บใส่ในกระเป๋าเป้นะทุกคน ลองไปดูด้วยกันนะครับทุกคน เดี๋ยวคืนนี้ผมจะออกแต่ตี 3 นะฮะทุกคน ตอนนี้ผมก็เก็บเสื้อผ้าจนโคตรเหนื่อยทุกคน ตอนนี้ก็ถึงตี 3 นะฮะทุกคน ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ถนน ผมจะรอรถแท็กซี่มาเนาะ รถแท็กซี่มาผมจะขึ้นรถแท็กซี่นะทุกคน ตอนนี้รถแท็กซี่ก็มาพอดี ตอนนี้ก็ขึ้นรถแท็กซี่เรียบร้อยทุกคน ตอนนี้ก็วิ่งเร็ว ตอนนี้ก็เกือบจะถึงที่สุวรรณภูมิ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงที่สุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวลองไปดูพร้อมกันนะครับว่ามันจะมีอะไร นี่มันก็จะเป็นตาตารางที่เลือกดูว่าพี่ๆ เขาจะบินไปทางไหน ถ้าสมมติว่าผมบินไปเชียงรายใช่ไหม สุวรรณภูมิไปเชียงราย ผมก็ต้องดูว่าเชียงรายอะไรประมาณนี้ แล้วก็จบนะทุกคน เราก็ไปทำการแบบ ไปดูยืนแล้วก็ไปชั่งกระเป๋าดูว่ามันเกินน้ำหนักไหมทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกก็ โอ้ย 7 โล <laughs> นี่ก็ 69 ทุกคน ตอนนี้ก็ยืนรอเอาบัตรเนาะ บัตรคิว ประมาณนี้เลยทุกคน ว่าจะนั่งทางใด ตอนนี้ก็ยืนก็ประมาณนี้ ก็ขึ้นเครื่องประมาณตี 5:45 ตอนนี้ผมก็ขึ้นที่รถเมล์ เขาจะไปส่งที่เครื่องบิน ตอนนี้ก็ถึงที่เครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยทุกคน นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ในเครื่องบินนะฮะทุกคน ตอนนี้ผมก็ส่องเครื่องบินในข้างล่างให้ทุกคนดูอีก ตอนนี้เครื่องบินก็กำลังจะออกเดินทางนะทุกคน ลองไปดูพร้อมกันเลยเด้อว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหนเนาะ เด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่บินเครื่องบินครั้งแรกนะทุกคน ลองไปดูด้วยกันนะครับทุกคน ลองไปดูเนี่ย ตอนนี้มันก็กำลังขึ้นอยู่ประมาณเท่าไหร่วะ สูงขนาดนี้ เดี๋ยวมันก็เฟี้ยวเองนะทุกคน ลองไปดูพร้อมกัน ตอนนี้มันก็มีน้ำหมอกเยอะอะทุกคน แบบข้างบนมันประมาณนั้นนะทุกคนนะ ก็ไปดูด้วยกันนะครับ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคน ข้างบนก็จะประมาณนี้ จะเห็นใต้หลังคาบ้านจะเล็กๆ เนี่ย ผมซูมนะครับทุกคน เดี๋ยวผมซูมให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ย ลองไปดูพร้อมกันเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงที่เชียงรายเป็นที่เรียบร้อยนะ ใกล้จะถึงนะทุกคน บินไม่เกินชั่วโมง ชั่วโมงกว่านี่เองทุกคน ตอนนี้เครื่องบินก็จะสไลด์แบบการลงในข้างล่างครับทุกคน ตอนนี้เครื่องบินก็ลงในข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ตอนนี้มันก็สไลด์เร็วมากทุกคน ตอนนี้ก็ลงจากเครื่องบินนะทุกคน เตรียมของไปรับของ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อน ไปติดตามคลิปหน้าทุกคน.